ตอนนี้เราก็มาถึงสะพานเลี่ยงเมืองชลบุรีครับที่อยู่ชายทะเล วิวสวยครับ ลมเย็นด้วย เกซื้อแซลมอนร้านตรงนี้มา น้องผู้ชายกับน้องผู้หญิงขาย โอ้โห คนบาเลยกิฟ ดูดิ
ปูปลามาซื้อทีเดียวหมดเลย
ชิ้นละ10 บาท
ก็ดีแล้วก็พี่โอมก็ถามอยู่
ชิ้นละบาท
มันถูกมาด้วยบอกรู้ไม่เข้าใจ
แซลมอนครับชิ้นละ10 บาท
ถ้าไม่เข้าใจไม่ถูกนะ
เอาอะไรกิฟเอาอะไร เรามาลองกินกัน
เหงา
คิดว่านะ
ไม่สบายใจไม่100%
ก็ ธรรมดาธรรมดา
เออเติมเต็ม
ชอมบาร์สลิง
ลมยาวๆลงมาแล้วกันนะ นี่นั่งกินแซลมอนดองที่โอม ไม่ถึงไม่ถึงน่าจะแวะปั๊มอีกสักสองปั๊ม
ฮ่า แซลมอนดอง
ทำไม อ๋อ โอเคโอเค ได้ ได้ได้โอเคโอเค
เป็นสะพานเลี่ยงเมืองชลบุรี คนเยอะมากฮะ ของก็ขายเยอะมาก แล้วก็มี สาวสวยๆมานั่งเซลฟี่
นี่จับพระอาทิตย์ได้ด้วย
โอ้สุดยอดเลยอะ
ดูรู้สุดยอดเลยไหม
สุดยอดเลยอะ
อ้าวกินชิ้นนึงนี่คนนี้ยัง
อืม
คนนี้ยัง
อืม
มันยังไม่ค่อยจี๊ดอะ
ใช่
ใช่ไหม มันขาดความจี๊ด
เริ่มคึกละ
เมื่อกี้ควรแบบตกใจแล้วก็แจก
อืม เดี๋ยวทายทำแลบแล้วกัน